ช่วยเฮียดิเออยิงยิงเอาไปฉายยิงหน้ามันช่วยกันดิช่วยก่อน เออไปแล้วไปแล้วเอวิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมครับ MOBYDICK Channel ครับซึ่งในวันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ในเกม Dead by Daylight นะครับก็เป็นเกมแนวเอาตัวรอดครับเอาชีวิตรอดแล้วก็เป็นแนวสยองขวัญด้วยนะครับ โดยเกมครับมันจะ ในการเล่น1ห้องเนี่ยมันจะจุผู้เล่นได้มากที่สุดก็คือ5คนนะครับ โดยจะมี1คนเป็นผู้ไล่ล่าและอีก4คนเป็นผู้หลบหนีนะครับก็คือ4คนนี้จะต้องหนีจากเมืองที่เราอยู่ให้ได้นะครับโดยการซ่อมเครื่องปั่นไฟให้ครบตามจำนวนที่มันกำหนดนะครับ ที่มันกำหนดก็จะประมาณ5เครื่องนะครับก็คือซ่อมเครื่องปั่นไฟครบ5เครื่องปุ๊บแล้วไม่โดนฆ่าก็คือชนะแค่นั้นเองครับแต่ถ้าเกิดใครโดนฆ่าก็ถือว่า game over นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าครับน่าจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับก็ Quick Play เลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นเป็น ผู้เอาตัวรอดนะครับหนีผู้ไล่ล่า นี่ครับมาถึง Ready เลยครับ ตัวผมยังอ่อนอยู่นะครับ <laughs> ผมเพิ่งเล่นวันนี้วันแรกนะครับก็ยังเลเวล1อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเกมมาแล้วครับเพื่อนเราก็เลเวลไม่เยอะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะครับ ส่วนผู้ไล่ล่าครับก็เป็นผู้เล่นออนไลน์เหมือนเราเหมือนกันนะครับก็ คนที่สร้างห้องก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นผู้ไล่ล่าหรือว่าเป็นผู้หนีอะไรเงี้ยครับ รอสักครู่ครับจะโหลดนานนิดนึงครับหน้านี้ เป้าหมายของเราก็คือไม่ให้โดนฆ่าครับแล้วก็ซ่อมเครื่องปั่นไฟให้ได้ครับ เครื่องปั่นไฟก็เวลาเราซ่อมครับมันจะมีวงกลมวิ่งแล้วก็ให้เรากด space bar ให้ตรงนะครับถ้าเกิดกดไม่ตรงมันก็จะระเบิดครับ ไอ้ผู้ไล่ล่ามันก็จะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ครับเฮ้ยทำไมเราอยู่ในห้องนี้กันหมดเลยวะ3คน ไป รอเกือกอะไร ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าผู้ไล่ล่าเป็นตัวอะไรนะครับ มันจะมีทั้งหมด3ตัวครับเป็นตัว วางกับดักหายตัวได้แล้วก็ตัวที่ใช้เลื่อยนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องหาเครื่องปั่นไฟก่อนครับ แม่งบรรยากาศแม่งโคตรวังเวง ไอ้พวกตู้พวกนี้เข้าไปแอบได้นะครับ นี่ผมแอบไปดู ชวบ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาแอบครับต้องไปหาเครื่องปั่นไฟซ่อมก่อนครับ นี่มีวะ นี่ครับเครื่องปั่นไฟเป็นอย่างนี้ครับ แล้วมันจะมี spacebar ให้เรากดนะครับมันจะมาเป็นช่วงๆครับเราต้องเล็งให้ดีๆครับ ต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับ นี่ครับต้องกด spacebar ให้ตรงแบบนี้ครับ มันจะมีมาเรื่อยๆครับถ้าเกิดเราแถบมันเต็มก็คือซ่อมสำเร็จนะครับ โอเค2ทีละ น่าจะมาอีก2ทีหรือเปล่า เพื่อเราซ่อมสำเร็จไปอันหนึ่งแล้วครับ คือต้องช่วยกันซ่อมครับ เฮ้ยใครวิ่งผ่านตกใจหมด เอ้ย อ้าวเรียบร้อย2อัน ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวชิบหายละมันมาละ เสียงหัวใจเราเต้นตึกๆได้ยินไหมครับ ถ้าเกิดเสียงหัวใจยิ่งเต้นแรงแล้วมีแถบแดงๆข้างหลังนี่คือมันมาแล้วมันมาแล้วไอเอวิ่งเอวิ่งก่อนเอโอ้ยแม่งเฉียวไป โอ้ย ถ้าเกิดเราโอ้ยตามหลังมาแล้วโอ้ยโดนสับไปหนึ่งช็อ โอ้ยเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อน แม่งไม่มีใครช่วยเลย เดี๋ยว ชิบหายแล้วหัวใจแม่งก็เต้นรัวเหลือเกิน เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง แม่งเรียบร้อย อันนี้เป็นตัว วินวอล์คครับแบบหายตัวได้ครับ ถึงว่าเรามองไม่เห็นมันนะครับ โอ้โดนเสียบครับ ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอเพื่อนมาช่วยนะครับ ตัวนี้มันอาจจะเฝ้าอยู่ ไม่รู้ว่าเพื่อนเรา จะใจดีมาช่วยหรือเปล่านะครับ บางคนเขาก็แบบ หนีไปเลยครับ ปล่อยให้เราตายอยู่คนเดียวนะครับ เฮ้ยมันมีตัวอยู่ข้างหลังอยู่ตัวหนึ่งเว้ย เดี๋ยวไอ้นี่มันเฝ้าครับมันไม่ยอมไปไหนครับ ถ้าเกิดไม่มีใครมาช่วยก็จะมีหนามแหลมๆเนี่ยครับค่อยๆโผล่มาครับมาทิ่มแทงเราครับ โอ้ได้โปรดเถอะมาช่วยกูทีเถอะ ไอ้ตัวนี้แม่ง ไปแล้วครับเราต้องหนีเองแล้วครับ เราสามารถหนีเองได้ครับแต่คือว่าเราต้องกด spacebar อย่างงี้ครับ เพราะไม่งั้นเราตายแน่ครับ เอาละครับเพื่อเราซ่อมเสร็จไป เครื่องที่3เรียบร้อยแล้วครับ ให้มันสร้างไปเรื่อยๆครับล่อไอตัววินวอล์กนี่ไปเพื่อนเรามาเว้ยเพื่อนเรามาแล้วเว้ยเฮ้ย มาช่วยเฮียดิยิงเอาไปฉายยิงหน้ามันช่วยกันดิช่วยก่อน ไปแล้วไปแล้วเอวิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อน โอ้ยชิบหายแล้วเราตายอย่างหวุดหวิด แมลงมาอีกแล้วมันตามตูดมาอีกแล้ว ได้ยินเสียงไหมครับ ถ้าเสียงเริ่มเบาแปลว่ามันอยู่ ไกลออกไปหน่อยนะครับ ถ้าเสียงเริ่มดังมันก็จะอยู่ใกล้ๆครับ ไหนวะ มันหายตัวได้ไงประเด็นอะ ชิบหายแล้วมันเอาเพื่อนเราไปแขวนแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อยู่ไหนวะ คือมันหายตัวได้เราจะ มองมันลำบากมากอะ ไปไปไป เหลือเครื่องปั่นไฟอีก2เครื่อง ไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่าวะ แต่ไอตัวนั้นมันก็น่าจะอยู่ใกล้ๆอ่ะผมว่า ชิบหายละเพื่อนกูจะตายห่าละ เนี่ยหัวใจเราเต้นแรงคือมันอยู่ใกล้ๆไง อ้าว บันไลแล้ว เพื่อนตายห่าไปแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยมีเครื่องปั่นไฟระเบิดทางนู้นเว้ย เดี๋ยวงั้นเราหาเครื่องปั่นไฟทางนี้ ตายไปหนึ่งแล้วครับ แล้วก็โดนจับแขวนอีกหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ยินเหมือนเครื่องปั่นไฟ อ้าวนี่เราซ่อมเสร็จไปแล้วนี่ว่าไอ้ห่า เอาไงดีวะเอ้ยอีกตัวหนึ่งมันไปไหนวะทำไมมันไม่เป็นไรเลยอะ มันเก่งหรือว่ามันไปแอบอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าวนี่ก็ซ่อมแล้วแล้วเครื่องไหนวะยังไม่ได้ซ่อมเดี๋ยวก่อนนะ ผมหาเครื่องปั่นไฟก่อน ชิบหายละ คือถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันใช้ไมค์คุยกันได้มันก็จะ บอกกันได้ไงเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย อันนี้แบบว่า ผมเล่นแบบแรนดอมไง ก็เลยแบบว่าคุยกับใครแม่งไม่ได้เลย ชิบหายไอ้นั่นโดนแขวนอีกแล้ว วันไรแล้วไปช่วยไงวะเนี่ย เสียงมันมีเครื่องปั่นไฟอยู่แถวๆนี้ไหนวะ เนี่ยมันก็ซ่อมแล้วอะไอ้หาย อันไหนวะที่ยังไม่ได้ซ่อม เพื่อนตายอีกแล้วอะ2 คนแล้วอะ อ้าวอ๋ออีกคนมันซ่อมอยู่เว้ย นั่นไงเจอแล้วเครื่องปั่นไฟอีกอันนึงที่ยังไม่ได้ซ่อม แต่มันใกล้ไอ้ตัวนั้นเหลือเกินอะ มาไง ซ่อมก่อนซ่อมก่อน น่าจะทัน ชิบหายละ วิ่งก่อนวิ่งก่อน เดี๋ยวมันมาแน่ครับ แอบก่อนครับ โอ้ มีตรงไหนไหมวะเนี่ย ผมจำแมปนี้ไม่ได้นะแมปนี้ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกัน นี่ไงเครื่องปั่นไฟเครื่องหนึ่ง โหนี้ยังไม่มีใครซ่อมเลย โหต้องซ่อมตั้งแต่แรกอ่ะซ่อมก็ซ่อมวะ แม่งเสี่ยวมันจะมาข้างหลังอย่างเดียวแหละมาอย่างวะ แล้วแม่งหายตัวได้อะ โอ้ยเสียวหลังเว้ย ไวเข้าเอ มาแล้วกูว่าแล้วไง ชิบหายแล้วแม่งเกาะติดเลย เดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อน แม่งมายังไวเลยทางตรงนี้เสียเปรียบมัน เฮ้ยโอ้โหว่าแล้ว ไอ้เพื่อนมึงไปดุมๆอะไรอยู่ตรงนู้นวะ แม่งฮิวเราแล้วครับ ต้องดิ้นให้หลุดครับเอ้ยที่เกี่ยวมันไกลปะวะ ดิ้นก่อนเพื่อหลุด เร็วเร็วเร็วดิ้นเร็วเร็วลูกเร็ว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  เร็ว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 อีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียว หลุดแล้ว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 วิ่ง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 เอวิ่งเลย เอวิ่งด่วน ไปแล้ว แม่งตามมาบอกว่ามันไปทางนู้นละ โอ้ย ชิบหายนึกว่าจะไม่รอดซะละ ขอให้เพื่อนมันซ่อมเครื่องปั่นไฟได้เร็วๆเถอะ โอ้ยตอนนี้เราแอบก่อนดีกว่าครับ หนทางอันตรายเหลือเกิน นะมันเดินมาแล้วนั่นๆเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ ไปก่อนไปก่อนไปก่อนหนีก่อน แม่ง อีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนมึงซ่อนเก่งจังวะไอ้ห่า โอ้แม่ง เสียวหลังดีวะ รู้ว่าเราจะไปซ่อมเครื่องปั่นเองดีวะได้ไม่ต้องรอมัน เดี๋ยว ชิบหายละ เสียงระฆังนี่ก็คือมันจะหายตัวกับไม่หายตัวนะครับ เมื่อกี้เราโชคดีว่าไอ้ที่เกี่ยวมันอยู่ไกล อ้าวไอ้นั่นมันโดนแล้ว ชิบหายละอยู่ใกล้เราละวิ่งก่อน อ๋อมัน อ๋อเพื่อนเราอยู่นั้นเดี๋ยว มันโดนหิ้วละ มันโดนหิ้วไปละ เราไปซ่อมเครื่องปั่นไฟเลยไปช่วยเพื่อนดีวะ เฮ้ยนี่มันทางลับนี่ว่า เจอละทางลับเดี๋ยว ทางลับนี่ก็คือถ้าเกิดเพื่อนตายหมดเหลือเราคนเดียวเราสามารถหนีไปได้เลยนะครับ โดนแขวนไปแล้วครับเพื่อน ตอนนี้เรา เอาไงดีวะ ชิบหายละชิบหายละ ชิบหายละ ชิบหายละมันเห็นเราละวิ่งก่อน เร็ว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 โอ้โหโอ้โหแม่ง จับโคตรไวอะ จะรอดอยู่แล้วอะ ชิบหายตรงนี้มีที่เกี่ยวป่าวะถ้าไม่มีเราน่าจะรอดได้ ไม่เห็นนะเท่าที่ผมดูไม่เห็นมีนะ เร็ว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  เพื่อนแม่งก็จะตาย วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งดิ โอ้โหแม่ง ติดอีก ชิบหายละ เข้าไปในนี้ก่อน แม่งมันตามติดตูดเลยอะ เฮ้ย ทางออก เฮ้ยชนะเว้ยเพื่อนตายพอดี โทษทีครับไม่ได้ช่วยเพื่อนนะครับ แต่ยังไงเราก็ยังชนะครับ โอ้โห รอดตายอย่างหวุดหวิดโทษทีครับเพื่อนๆทั้ง3คนนะครับถ้าเกิดใครชื่อใครที่เล่นอยู่กับผมผมต้องขอโทษด้วยครับไปช่วยไม่ได้จริงๆครับ โอ้ยผมเกือบตายไปไงครับผมเกือบไม่รอดเหมือนกันครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวยังไงก็น่าจะรีวิวกันประมาณนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆครับ ก็เดี๋ยวเกมหน้าก็เดี๋ยว part ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันต่อไปนะครับ โอ้ ชนะได้ไงวะแบบฟลุกมากอะ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับก็ยังไงถ้าเกิดชอบเกมนี้หรือว่าอยากติดตามกันต่อไปนะครับก็ฝากกด like กด Subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าผมยังเล่นอีกนานครับเพราะว่ามันเพิ่งจะเลเวล1เองนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับทุกท่านครับที่เสียเวลารับชมนะครับแล้วก็ขอโทษอีกทีครับเพื่อนๆทั้ง3คนครับที่ผมช่วยไม่ได้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ